สวัสดีค่ะ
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 นีน่าค่ะ
ปีโป้ค่ะ
ลาตินค่ะ
สิตาค่ะ
เล่าถึงโปรเจกต์นี้ให้ฟังหน่อยดีกว่า เห็นบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทาสแมวห้ามพลาดเลยใช่ไหม
โปรเจกต์ CGM48 Cat Idol นะคะ ก็เป็นโปรเจกต์ที่พวกเราเนี่ยได้ทำการปลุกปั้นน้องแมวนะคะ ทั้ง หก ตัว หก สายพันธุ์นะคะ เพื่อให้มาเป็น idol แมวนั่นเองค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วตอนนี้ค่ะเรามีการแบ่งทีมเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ที่มาของชื่อด้วย เพราะว่าชื่อน้องๆแต่ละตัวน่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะชื่อของทีมเราก็คือคิระคิระค่ะ
ได้
เป็นชื่อของน้องแมวใช่
และนี่ค่ะ
คิระ สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนที่มาของชื่อนะคะ คือด้วยความที่พวกเรา
ค่ะ
CGM48 เนี่ยเป็นวง idol แบบตามฉบับญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็อยากจะให้น้องแมวของเรามีความเป็นญี่ปุ่นบ้าง ก็เลยให้ชื่อว่าคิระคิระค่ะ
ค่ะ
เป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเปล่งประกายค่ะ
ทีมของเราจริงๆแล้วมีกี่คนทั้งหมด
สี่คนค่ะ ลาตินมีพี่สิตา มีพี่แองเจิล แล้วก็น้องฟ้าใสค่ะ
ของพวกเราก็คือทีม บลูซิเฟอร์ ค่ะ บลูซิเฟอร์
น้องมีสี blue ก็คือเป็นสีของ British Shorthair เราก็เลยตอนแรกเราคิดว่าแบบเออ blue ดีไหมอะไรอย่างนี้ มีเอ่อ member ในทีมเราชอบการ์ตูนเรื่องนึง ซึ่งแมวตัวนั้นชื่อลูซิเฟอร์เราก็เลยเอามารวมกันว่าลูซิเฟอร์ค่ะ ก็มีความแบบว่าราชาปีศาจนิดนึง
อ่ะ สมาชิก สี่ คนนะคะ ก็มีนีน่า ปีโป้ ไข่หวาน แล้วก็นีนี่ค่ะ
คราวนี้ให้โปรโมทจุดเด่นของทีมเราหน่อยดีกว่าว่าน้องแมวของเราเนี่ยเขาน่ารักเขามีเอกลักษณ์ยังไงบ้างคะ
ของคีระเนี่ยขนฟูมากค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็น แล้วก็คีระเป็นเด็กที่พูดเก่งมากค่ะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นมักเน่ด้วย
ยังไงเล่าหน่อย
แล้วก็แบบพูดเก่ง
ใช่เล่าหน่อย
แบบว่าเวลาทำงานอะไรอย่างงี้น้องจะร้องแบบเอ้วเอ้วเอ้วตลอดเวลาเลยค่ะ ใช่ น่ารักมากนะคะ
อ่าก็น้องบลูซิเฟอร์ก็เป็นเด็กผู้ชายนะคะ ที่ลุคเขาเนี่ยจะดูแบบสุด cool เนาะจะดู cool cool หน่อย แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะหน้าเขาเนี่ยจะแบบเขาดูเหมือนเขาจะยิ้มอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าแบบสังเกตดี
คราวนี้อยากจะถามว่าน้องๆแต่ละคนน่ะเราเคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงแมวมาก่อนไหม
ถ้าฝั่งนี้ไม่มีค่ะ
ๆไม่มีเหมือนกัน
เคยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างอื่นมาก่อนบ้างไหมคะ
สุนัขค่ะ
สุนัขเหมือนกัน
อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นสายน้องหมามากกว่าเนาะ
ใช่
เราก็จะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักเนาะใน ไอ จี เนาะที่น้องๆแบบถ่ายรูปหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรต่างๆ คราวนี้ถ้าแฟนๆอยากจะติดตามค่ะสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างเอ่ยสำหรับโปรเจกต์นี้
อินสตาแกรมของน้องแมวแต่ละตัวเลยนะคะ
อ่ะโอเคนะพูดถึงน้องๆ ซี จี เอ็ม เองก็มีอะไรมาให้เราได้ติดตามตลอดเลยเนาะก่อนหน้านี้มีภาพยนตร์หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรมาให้เราได้ติดตามกันอีกบ้างหรือเปล่าเอ่ย
โปรเจกต์ของ ซี จี เอ็ม นี่ต้องรอดูไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าพวกเราจะมีไม่ซ้ำเลยในทุกๆเดือนนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเรามีโปรเจกต์ Cat Idol แล้วก็เอ่อเราจะมีอะไรใหม่ๆในทุกๆสัปดาห์วันอังคารเนาะ เป็น
ใช่
Pop Up Live เกี่ยวกับแมวค่ะ ก็จะมี แขกรับเชิญต่างๆ ที่แบบว่ามาร่วมไลฟ์มาร่วมสนุกกับเราด้วย จะมีน้องแมวมาไลฟ์ด้วยค่ะ
โอเค ถ้างั้นติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะ ฝากโปรเจกต์นี้ได้เลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะวันอังคารที่ Facebook CGM48
แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆนะคะ ก็จะติดตามได้ที่เอ่อ YouTube Official ของพวกเราค่ะ CGM48 ค่ะ
ใช่ค่ะ
และวันนี้ขอบคุณน้องๆ CGM48 มาก ๆ เลยนะคะ และสำหรับใครที่เป็นทาสแมวห้ามพลาดโปรเจกต์นี้เด็ดขาดนะคะ กับ Cat Idol Project นั่นเองค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของทิชากับรายการ EntertainmentNOW แล้วนะคะ ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO ยี่สิบเก้า พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO ยี่สิบเก้า และ Gossip Star บันเทิง รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง ไอ จี TikTok Twitter และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ทเวนตี้ไนน์ ดอท คอม.